ลองให้เขาเล่นน้ำดูนะคะ ดูซิว่าครั้งแรกจะ จะเล่นน้ำเป็นไหม สอนจระเข้ว่ายน้ำไหมเนี่ย โอ้โห มาแล้ว โอ้ยเย็นจังเลย โอ้ยหนูอยากลองเย็นจังเลย มาละ พี่ใหญ่จะลองละ สดชื่น สดชื่นจังเลย ดูสิ ใครจะลงเล่นน้ำ ใครจะลงเล่นน้ำก่อนกัน อุ้ย อุ้ย โอ้ย ตาย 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 ตื่นเต้นละลูก ตื่นเต้น มันชื่นใจอะลูก มันชื่นใจนะ โอ้โห โอ้โห จะลงก็ลง ไม่มีใครว่า โอ้โห ตื่นน้ำใหม่ค่ะ ดูซิใครจะลงเป็นลายต่อไป ติดใจสินะ น้ำเย็นจังเลย เหยียบน้องอีก เอ้า เราไม่เล่นละ จบกัน